ฮะ
อืมน่าไม่ได้
ได้ได้ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อ่ะ
ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่มาลัยเข้ากองรู้สึกว่าดีใจมากๆ
เอามาเลย มา มา
ใจให้เราขอบคุณมาก
มาลัยกับเกมนะคะมาลัยกับเกม
ๆพี่น้องต้องจับมือเข้า
เอ้ยทุกคนนี่นะคะ
top ห้าไปด้วยกันนะคะเออ
นี่นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นนักสู้ที่แบบมาลัยดูเป็นแบบเป็น role model เลยจริง
ใช่แต่ขอบคุณน้องมาลัยที่คอยแบบเชียร์พี่ส่งความหาพี่พี่ดีใจมาก จริงที่แบบ
ๆแน่นอนค่ะบอกเลยว่าดีใจ
เห็นเพราะว่าเห็นน้องติดตามน้องมาเหมือนกันค่ะเพราะว่าน้องก็แบบขึ้นประกวดนางงามแล้วก็ออกอันนี้ด้วยกันด้วยแล้วน้องเก่งน้องเก่งจริงๆค่ะต้องยอมรับ
จริงอุ้ย
ก็อุตบุญสู้ๆอ่า
เก่งไม่แพ้กันนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสุดมากคุณผู้หญิงคนนี้คือต้องแบบต้องไปยืน
สุดมาก
top five ด้วยกัน
ใช่จับมือไปด้วยกันไปอินเดียแล้วเนาะ
เออ
เลิศ
โอเค เจอกันเก็บของไปทำงานทำงานไม่มีแล้วใช่ไหมพี่ไม่ได้พูดเลย